ครับวันนี้อยู่กับแปดหลัก ชาเนล ครับ ดึกดึกดื่นดื่นตำบักหุ่ง ปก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 
เอานี่โดซ่าด้วย
ใส่หยังแหน่นี่ใส่ปลาแดกเลย
กินเลยกินเลย พอแล้วปะเกี่ยวแล้วไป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 แล้ว
ผงชูรส
ไปแล้ว
บ่ฟัง
เฮาอิหยัง
ล้มกันมันเฮาล้มเฮาใบไม้
ใส่บักนาว
ใบไม้ไปยังกินนี่ห่อบ่ถึง
นี่เด้ นี่ยังถึงมันเฮาเบิดเพราะว่าบางนึงล้มล้มแห้งพร้อม
ล่มเด้
กินยังกินอะไร
ฝนสิตกบ่ตก
กินยังมาลายกินยังมันกินของก็มี
โอ้ บ่กินข้าว
ไว้
ซื้อพะโล้มาป้อนก็บ่กิน
น้ำปลาแดก
ป้อนหยังก็บ่เอาเอาแต่ขนมกับนมโปรโมท
ครับครับ
นะครับ พอแล้วพอแล้ว
โปรโมทดูดด้วยสัน ดูดแบบดูดกั้นใจ <laughs> พอเราเห็นมันขี้คักคัก
ยั่ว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 
ดูการ์ตูนปะ ดูการ์ตูนปะ ดูการ์ตูนปะ
คุณน่ะหน้าตา
ห้องประเด็กบ่
แซ่บบ่แม่
ไปกินขนมหน่อย กินเนาะ
แซ่บอยู่แต่ว่า
หิวเบิด
ไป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 
เป็นเม็ด เออ
ไปน้ำเบิดแล้วไปไปไป
ก็ดีแล้วนะ
ทุบกองนะทุบกอง
โอ้ได้ขนมมีจัดเลยว่ะ ได้ขนมไปมีจัดเลย
อืมถือให้
ลาบที่ใส่นี่อ้วน
นั่นแหละเลยคล้องมาก นะครับตำบักหุ่งครับโอ้แซ่บตัวนี้
ถ้าเฮ็ดแซ่บเด้อล่ะร้านนี้
นี่ลาบครับ ลาบสุกครับลาบสุก ไข่พะโล้
ไข่พะโล้เหลือแต่ไข่ป่นปลา
ป่นหยังนี่ ป่นปลาป่นปลาดุก มันบ่เดา
เออ
มึงซิมตำบักหุ่งอะ เลยเปิดเพลงวะ
ครับ
ตัวใดคือ ม่วนยามนี้วะ เป็นได
ครับ
ครับ Very good โอ้ข้าวเหนียว บ่น้อยดอก
กินบ่เบิด บ่ กินหยังต้องกินข้าวเหนียวเป็นหลัก
นะครับกินลาบครับตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งก่อนอันดับแรก คำโอโอ อืม อืมก็ปวดแขววะ อืม แม่กินข้าวเจ้าต้องโจะมาก โจะแม่
อย่างบ่งาม
เนื้อบ่งามบ่คือจตุเนื้องาม
จอจัตุ
แต่ว่ามันสด
บ่หังเราเฮ็ดแซ่บได้อยู่ของ
แซ่บอยู่แต่เนื้อมีแต่มัน
อืมอืมอย่างนี้ใช่ไหม
เนื้อติดมัน
ตัวแซ่บเด้
โอ้คำนี้วะ งัว อืม
ขนาดกรีดอีหยังให้กูบุ
อืม
อิหยังบ่ได้ดังใจกูนี่
อืม กินปลาแดกแล้วนอนหลับ
มื้ออื่นนั่น อามเขา ก็ให้ทิปหั้นตั่ว
ได้แล้ว
จักสิได้จักบาทได้แล้ว
ร้อยหนึ่ง ร้อยสี่บาท
เอ้า คือจ่ายวันเสาร์
ก็ได้หลายแท้ ยาโยพูละ
เขามี
อาจสิจั่งอันนั้นได้ ร้อยกว่าบาทอยู่ อาจสิได้ร้อยกว่าบาท
อืม งั้นมันก็เมียนะ
อยู่พุ่นอยู่พุ่นบ่เกินอยู่พุ่นบ่เกินอาทิตย์ละห้าสิบ
มันน้อยคน
อืม
ซุปเปอร์ผู้เดียว
ซิมตำบักหุ่งไป
อืม อืม
โอ้สตอยังอ่ะ
อืม
สตอ
อืม กินกับตำบักหุ่ง
เนี่ยนะครับ จกจักจกจัก
ให้ดำขวดบ่ดำเด้ซุมื้อนี้
อืมอยู่โดดรอด
ใส่หลอด อืม
โอ้แซ่บตัวน่ะ จวบอืม พุ่นน่ะเสียงยำ
หูมันกรอบกรอบ
อืม กรอบเลยงวดนี้บ่เชื่อเหนียว
พู้นน่ะกินอิหยัง ใช้เจ้า
ลาบ อืม ครับผม ปิดคลิป
หิวข้าวบ่
เจอกันคลิปหน้าครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเจอกันคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ